The magic in the air, aïe, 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 levez les mains en l'air, allez, allez, allez.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง TE FONE . COM นะครับ อยู่ในช่วงเปิดแพ็คครับ วันนี้ก็จะมาเปิดแพ็ค Club selection Manchester city นะครับ เป็น Club selection ที่มาวันจันทร์ที่มาวันจันทร์นะครับ ที่ผ่านมาครับ นักเตะดีๆก็มีเควินเดอบรอยน์ครับเซร์จิโอกุนอาเกโรครับ เอเดอร์สันมาเรส ราฮิมเซอร์ลิงครับเอบริลาป็อก โรดี้ก็มีครับ หรือไม่ว่าจะเป็น ฟรานตอเลสครับ แล้วก็นาธานาเก้ครับ บอลดำล้วนนะครับแพ็คนี้ ก็จะมาเปิดสามครั้งรวดเลยครับ ให้ดูกันนะครับ มาครับไม่รอช้าเปิดมาครั้งแรกครับ ดีแทบจะทุกคนเลยครับแพ็คนี้ เปิดมาครั้งแรกครับ ได้ใคร ดูกันครับเข้ามาในลีกอังกฤษครับ บอลดำล้วนครับ เท้าขวาเบอร์สิบหกแบบนี้ โรดี้ครับ ดี เอ็ม เอฟ กลางรับนะครับ ตัวนี้คนนี้ โรดี้ครับ ดี เอ็ม เอฟ จากเรือใบสีฟ้า อ่าล็อกไว้ก่อนนะครับ มาเปิดรอบที่สองครั้งที่สองกันเลย ก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็จะลอง คิดดูอีกทีนะครับว่าจะเปิดหรือไม่เปิดนะครับ เอาครับนี่มาเปิดครั้งที่สองครับ เป็นใครครับเข้ามาในลีกอังกฤษเหมือนเดิม เท้าขวาเป็น บอลดำเบอร์ยี่สิบเอ็ดครับคนนี้ถ้าจำไม่ผิดฟรานตอเรสครับ คนนี้ วิงแบ็กทางขวาของเรือใบสีฟ้าฟรานตอเรสเป็นดาวรุ่งอยู่นะครับคนนี้ ดาวรุ่งทีมชาติสเปนด้วยนะครับ มาเปิดครั้งที่สามกันเลยครับ มาครับเปิดมาเลย ได้ไขครั้งที่สามนี้ ครั้งที่สามเปิดมาเข้ามาในลีกอังกฤษเหมือนเดิมบอลดำล้วนครั้งสุดท้ายปิดคลิปนี้เลย เป็นเท้าซ้ายครับคนนี้เท้าซ้าย ผมแบบนี้ชัดเลยครับนาธานาเก้ครับเบอร์หก เซนเตอร์แบ็กนะครับคนนี้ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวตัน หนึ่งในสามคนนี้ให้ดูกันนะครับ ก็เรียบร้อยไปครับสามครั้ง คลิปนี้เราจบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Ah ouais, Magic System.
Toujours nous.
Ah, ça change pas.
Ah ouais.
Ah, Shaoki avec Red One. Est-ce que ça marche? Ça va pas.
On vient du ghetto pour aller plus haut.
Avec les magiciens, c'est ready go, oh, oh. On vient du ghetto pour aller plus haut. Avec les magiciens, oh, oh, oh.
Magic System, Red One, Shaoki. Hey, yes, c'est le feu.
Comme d'habitude, on est calé. Comme toujours, ça va aller. On te met la